สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวันศุกร์ที่4เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2568นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าผลการละเมิดคำปฏิญาณ ต่อพระมหากษัตริย์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยนะครับประกาศหอมหยิบยกเอาพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระราชทาน กับคณะรัฐมนตรีที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณตน โดยมีความว่า ในโอกาสที่คณะรัฐมนตรีใหม่ ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ข้าพเจ้าก็ขอแสดงความชื่นชมในความตั้งใจของทุกท่านที่จะปฏิบัติงาน โดยมีชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ประชาชนทุกคนต่างก็ต้องการความสุขและความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลายซึ่งมีหน้าที่บริหารกิจการบ้านเมืองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ได้ตั้งปณิธานไว้อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดและประกาศปณิธานนั้นอย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจให้แก่ตนเองและเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่านและขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรู้ความสามารถ และความคิดจิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยดีและมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน นี่แหละครับ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานแก่คณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่3กรกฎาคม 2568 รัฐมนตรีที่เข้าถวายสัตย์เนี่ยนะครับมีทั้งหมด14คนด้วยกัน รวมถึงแพทองธารชินวัตร ก็เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนด้วย การถวายสัตย์ปฏิญาณตนเนี่ยเป็นข้อบัญญัติ ตามรัฐธรรมนูญว่าก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระมหากษัตริย์ซะก่อน ย้ำกันบ่อยมากนะครับกับรัฐธรรมนูญมาตรา 161 เกี่ยวกับเรื่องการถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพราะว่านักการเมืองมักจะไม่ให้ความสำคัญกับคำถวายสัตย์ หมายถึงข้อความในการถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับถวายสัตย์ปฏิญาณตนจบแล้วก็จบกัน มองว่าเป็นเพียงแค่พิธีกรรมก่อนจะเข้าสู่อำนาจเท่านั้นเอง คำถวายสัตย์ปฏิญาณตนที่รัฐมนตรีต้องเปล่งเสียงเฉพาะพระพักตร์คือถ้อยความดังต่อไปนี้นะครับ ข้าพระพุทธเจ้าแล้วตามด้วยชื่อผู้ปฏิญาณ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ คำถวายสัตย์ปฏิญาณตนเนี่ยมีแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าพระราชดำรัสบางช่วงบางตอนระบุถึงอุดมการณ์ทางการเมืองที่นักการเมืองทุกคนพึงมี นั่นคือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต และคำปฏิญาณตนก็จะเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่านักการเมืองไทยเนี่ยยังมีปัญหา คือไม่สุจริตอย่างกว้างขวางนะครับ รัฐมนตรีที่เข้าถวายสัตย์14 คน ก็ไม่ได้แปลว่าจะซื่อสัตย์สุจริตกันทุกคนนะครับโดยเฉพาะแพทองธารเนี่ยโดนตั้งคำถามจากทุกฝ่าย ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตทำเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนจริงหรือไม่ นอกจากนี้เนี่ยนะครับการเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในครั้งนี้ ยังจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายตามมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งจะมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไป แต่ก็ดันทุรังจะรักษาอำนาจเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราไปถาม AI ให้ช่วยหาความหมายและผลของการละเมิดคำปฏิญาณตนเราจะได้ข้อความดังต่อไปนี้นะครับ การละเมิดคำปฏิญาณตนเนี่ยหมายถึงการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหรือว่าคำมั่นสัญญาที่ได้ให้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นคำมั่นสัญญาต่อตนเองหรือต่อผู้อื่นซึ่งอาจมีผลทางกฎหมายหรือทางสังคมขึ้นอยู่กับลักษณะของคำปฏิญาณนั้นๆการละเมิดคำปฏิญาณตนในรูปแบบต่างๆการละเมิดคำปฏิญาณตนในทางกฎหมาย เช่นการผิดสัญญาการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาหรือการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายหลังจากได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ การละเมิดคำปฏิญาณตนในทางสังคมเช่นการผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อน กับครอบครัวหรือกับสังคม การไม่รักษาคำพูดหรือการไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมที่ควรจะเป็น หัวข้อต่อมานะครับการละเมิดคำปฏิญาณตนในทางศาสนาเช่น การไม่ปฏิบัติตามคำสอนหรือข้อห้ามทางศาสนาหลังจากได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยึดถือปฏิบัติตาม ส่วนผลของการละเมิดคำปฏิญาณตนเนี่ยจะมีความเสียหายเกิดขึ้นหลายลักษณะนะครับลักษณะแรกเป็นความเสียหายทางกฎหมาย คืออาจจะมีผลทางกฎหมายเช่นการถูกฟ้องร้องการถูกปรับหรือการถูกจำคุก ความเสียหายต่อมาเป็นลักษณะความเสียหายทางสังคม ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น กับความน่าเชื่อถือหรือกับการยอมรับในสังคม ความเสียหายต่อมาครับเป็นความเสียหายทางจิตใจ ที่อาจจะส่งผลเสียต่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีการขาดความภูมิใจในตัวเองหรือความรู้สึกละอายใจ ตัวอย่างของการละเมิดคำปฏิญาณตนเช่นการไม่ส่งงานตามกำหนดเวลาที่ให้สัญญาเอาไว้กับอาจารย์ การไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนว่าจะไม่บอกความลับให้คนอื่นได้รู้ การปฏิบัติตนตามคำสอนทางศาสนาที่ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยึดถือไว้ การไม่ปฏิบัติตามคำสาบานตนของข้าราชการที่ให้ไว้ว่าจะซื่อสัตย์สุจริต สรุปแล้วเนี่ยนะครับการละเมิดคำปฏิญาณตนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำเพราะว่านอกจากจะส่งผลเสียต่อตัวเองแล้วนะครับยังอาจจะส่งผลเสียต่อผู้อื่นและยังส่งผลเสียต่อสังคมโดยรวมด้วย การรักษาสัญญาและคำมั่นสัญญาเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสังคมที่น่าอยู่ ส่วนการละเมิดคำปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ความหมายคืออะไร หมายถึงการกระทำที่ไม่เป็นไปตามคำสัญญาที่ให้ไว้ต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งมักจะเป็นการละเมิดต่อรัฐธรรมนูญ หรือการไม่ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตการละเมิดนี้อาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเช่นการไม่ปฏิบัติตามคำถวายสัตย์ปฏิญาณ การกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือการไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หัวข้อต่อมาครับคือคำถวายสัตย์ปฏิญาณ คำถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นการให้คำมั่นสัญญาต่อพระมหากษัตริย์ว่าจะจงรักภักดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ หัวข้อต่อมาครับการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ การละเมิดคำปฏิญาณอาจจะรวมไปถึงการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ หัวข้อต่อมานะครับการไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความหมายคือการทุจริตคอร์รัปชัน การใช้อำนาจโดยมิชอบหรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริตถือเป็นการละเมิดคำปฏิญาณเช่นเดียวกัน หัวข้อต่อมาเป็นเรื่องของบทลงโทษ การละเมิดคำปฏิญาณอาจจะมีบทลงโทษทางกฎหมายหรืออาจจะนำไปสู่การถูกถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่ก็ได้ ตัวอย่างเช่นการที่คณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญถือเป็นการละเมิด การที่ข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันก็ถือเป็นการละเมิดคำปฏิญาณที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเช่นเดียวกัน หรืออย่างการที่ผู้พิพากษาตัดสินคดี โดยไม่เป็นธรรม นี่ก็ถือว่าเป็นการละเมิดคำปฏิญาณที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หัวข้อต่อมาเป็นเรื่องของความสำคัญของการปฏิญาณตนนะครับ ความสำคัญ ของการละเมิดคำปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง เพราะว่าเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบันและอาจจะนำไปสู่ความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง การปฏิบัติตามคำปฏิญาณเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชน นี่แหละครับ ถ้าไปถาม AI เนี่ยเขาก็จะตอบมาอย่างนี้ แถม AI เนี่ยยังกลั่น ความคิดออกมาได้เลยนะครับว่าการละเมิดคำปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์เนี่ยจะนำไปสู่อะไรได้บ้าง แม้ว่าจะแอบเหน็บลุงตู่อยู่บ้างก็ตามทีนะครับ แต่ว่านักการเมืองเนี่ยคิดไม่ได้ครับเพราะว่าในหัวสมองมีแต่เรื่องของผลประโยชน์ จะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะครับ ที่ต้องหนีหรือไม่ก็ต้องติดคุกหรือกำลังจะติดคุกส่วนหนึ่งมันก็มาจากการไม่มีสัจจะนี่แหละครับ และรัฐมนตรี ใน14คนนี้เนี่ยบางคนอนาคตข้างหน้า คือการเข้าคุกนะครับเข้าคุกเพราะอะไรก็เพราะละเมิดคำปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์นี่แหละครับ